สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกผู้ทุกคน มากับช่วงพัชชีแอนนุเมและน้องซาซาพาทำนะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่ผัดมะระหรือว่ามะระผัดไข่นะคะ มาดูวัตถุดิบและส่วนผสมค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็มะระนะคะ มะระคือชิมดูก่อนนะคะ ถ้าเขาขมก็ต้องลวกก่อน แต่พัดชิมแล้วของพัดมันไม่ขม พัดเลยไม่ลวกนะคะ ประมาณมะระประมาณลูกเล็กนะคะ ลูกกลางๆนะคะ มาค่ะ มาลงมือผัดกันเลย ง่ายๆค่ะ เปิดเตาใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ต้นคลิปพัดลืมบอกไปนะคะ มีกระเทียมหนึ่งกีบนะคะ น้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปค่ะ พัดใช้อยู่ที่หนึ่งกีบนะคะ วันนี้ไม่ทำเยอะนะคะ ตีไข่ก่อนนะคะ ให้เขาแตก นี่ค่ะ ตามด้วยมะระของเราค่ะ ลงไปเลยค่ะ ชิมดูก่อนนะคะ ถ้ามะระขมก็เอาไปลวกน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนาทีหรือครึ่งนาทีนะคะ นี่ค่ะ เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ เราจะยังไม่ปรุงนะคะ รอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนค่ะ แล้วก็มาปรุงเลยค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสเอ่อผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ อืม หอมมาก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกคนค่ะ ง่ายๆค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ มะระไม่ขมนะคะ อืม ดูค่ะ ตักเสิร์ฟกันค่ะ อื้อหือ หอมมาก